Anytime Fitness Thailand จัดกิจกรรม Exclusive Media Roundtable โดยมีสื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังข้อมูลจากคุณไรอัน ชีล ผู้นำสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจฟิตเนสในเอเชีย ดำรงตำแหน่ง Group Chief Operating Officer ของ Anytime Fitness Asia Corporate มีเครือข่ายกว่า 120 แห่งใน 8 ประเทศ นำความสามารถด้านการบริหารความเป็นผู้ประกอบการ และวิสัยทัศน์ระดับโลกมาพัฒนาแบรนด์ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ได้วางรากฐานและขยายธุรกิจครอบคลุมกว่า 14 ประเทศ ทั้งในยุโรปตะวันออกกลางและเอเชีย เปิดสาขากว่า 70 แห่งในเอเชีย และเชื่อว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่การขยายจำนวนสาขา แต่ต้องสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยั่งยืนให้กับสมาชิกพาร์ทเนอร์และชุมชน Anytime Fitness แบรนด์ฟิตเนสที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสาขากว่า 5,500 แห่งใน 42 ประเทศ ตอกย้ำถึงบทบาทผู้นำในตลาดฟิตเนส 24 ชั่วโมง พร้อมบริการฟิตเนสแบบเฉพาะบุคคล